ค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องกันด้วยนะคะ สวัสดีวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ อ่ะ ใครยังไม่มีแนวทางเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อ่า แนวทางในช่องของเราเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ อ่า สามารถที่จะนำแนวทางนะคะ ตัวเลขที่เราลงให้นะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็น ชุดพันคูณพันเนาะ สิบห้า ชุดบนล่างนะคะ หรือว่าจะเป็นแนวทางเลขล็อกนะคะ ตามวันเนาะ ก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี แมลงวัน แมลงวันมาปีนตอมไอ้ ยำลูกเชอรี่นะคะ ลูกเชอรี่ก็ออกเต็มต้นเลยค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี อันนี้ยำเอาไว้นะคะ พอดีน้องที่ร้านนะคะ ชอบกินนะคะ นี่เรายำเอาไว้ เอาไว้ก่อนนะคะ ยำไว้ตอนช่วงเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยว อ่า ตอนช่วงเย็นไปร้านนะคะ ก็เอาไปให้น้องที่ร้านค่ะ ครั้งที่แล้วเอาไปให้แล้วนะคะ รอบนึงบอกว่าอร่อยนะคะ ชอบกินนะคะ ยำกันแบบง่ายๆค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ใช้ไอ้น้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะคะ เป็นน้ำปลาร้าขวดนะคะ ที่มันเป็นอ่าปรุงอ่าสุกแล้วนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็ อ่าพริกผงนะคะ แค่สามอย่างค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ฉ่ำๆกันเลยนะคะ แมลงวันน่าจะหอมกลิ่นน้ำปลาร้านะคะ บินมาตอมนะคะ นี่เดี๋ยวเอาไปให้น้องที่ร้านทานนะคะ เมื่อวาน น้องบอกว่า อ่า พี่นุ้ยเก็บ ลูกเชอรี่เอามายำให้หนู กินอีกนะ อร่อย อยากกินอีกก็เลยบอกเออลูกเชอรี่เต็มต้นเลย เดี๋ยว เดี๋ยวพี่เก็บไปให้ อ่ะ วันนี้น้องน่าจะได้กิน อ่า สมใจอยากแล้วนะคะ เต็มถ้วยเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวคลิปแนวทาง นี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี นะคะ อ่า ก็จะเป็นแนวทางชุดพันคูณพันนะคะ จากสายที่ส่งมาให้นะคะ แล้วก็เลขไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดู อ่า เลขไม่มาด้วยกันก่อนนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี งวดที่ผ่านมานะคะ แนวทางเลขไม่มาด้วยกันนะคะ ก็ผ่านนะคะ อ่ะ เลขไม่มาด้วยกันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เนี่ยมันไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะ ร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ เนี่ยอย่างงวดที่ที่ผ่านมาเลขออกสามศูนย์เก้ากับแปดเจ็ดเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะศูนย์เก้ากับแปดเจ็ดไม่มีนะคะในนี้นะคะ น้อง เอฟ ซี ลองลองสังเกตสามศูนย์เก้านะคะเราให้เลขไม่มาด้วยกันสามกับศูนย์เนาะ มันไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยนะคะเนี่ยร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะเนี่ย ร้อยสิบร้อยหน่วยนะคะก็มานะคะ มาร้อยกับสิบนะคะ แต่ถ้าเป็นสิบหน่วยเลยไม่มาด้วยกันนะคะ อ่ะดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่าของงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ อ่าหกหกคู่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี มีสองแปด ศูนย์แปดสี่สี่ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ดและเจ็ดศูนย์นะคะ อ่ะแนวทางเลขไม่มาด้วยกันนะคะหกคู่นะคะ ไม่มาด้วยกันเฉพาะแค่สิบหน่วยเท่านั้นนะคะร้อยสิบร้อยหน่วยมาด้วยกันได้นะคะ อ่ะดูเป็นแนวทางกันไปเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูชุดพันคูณพันกันต่อนะคะ งวดที่ผ่านมาชุดพันคูณพันไม่เข้าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี นี่ของงวดที่ผ่านมานะคะไม่เข้านะคะ ก็ดูเป็นแนวทางกันไปเนาะน้อง เอฟ ซี แนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แนวทางชุดพันคูณพันนะคะ ชุดสามตัวตรงโต๊ดนะคะมีเก้าสี่สาม แล้วก็เจ็ดสามเก้านะคะ แล้วก็สองตัวแปดเก้านะคะ อ่าสามตัวนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สองชุดนี้ก็อย่าลืมตัดเล่นกันด้วยเนาะ สองชุดนี้ตัดเล่นด้วยนะคะ เมื่อวานนี้เรา ไปหาหมอที่ โรงพยาบาลบุรีรัมย์มาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ก็หมอจากโรงพยาบาลในตัวอำเภอกระสังนะคะที่เราไป ตรวจรักษามานะคะไอ้คอเราที่ว่ามันบวมขึ้นมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี <coughs> ผลอัลตราซาวน์นะคะ อัลตราซาวน์คอออกมาเนาะพี่น้อง เอฟ ซี หมอเขาบอกว่า ก้อนเนื้อที่มันโตขึ้นมาน่ะ มันลักษณะมันไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะพี่น้อง เอฟ ซี มันไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นเนื้อร้ายเป็นก้อนมะเร็งเนาะ แต่ตอนนี้หมอเขาก็เลยส่ง มีใบส่งตัวนะคะให้เราไป ตรวจ ที่โรงพยาบาลในตัวจังหวัดนะคะโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ มีใบส่งตัวให้เราไปตรวจที่นั่นนะคะตรวจกับหมอเฉพาะทางนะคะอาจจะเป็นหมออ่า ไอ คลินิกอ่า หูคอจมูกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อวานเราไปตอนเช้าเนาะกว่าจะกลับมาก็ เย็นค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ไปทั้งวันจริงๆนะคะคนไข้เยอะมากนะคะ กว่าจะได้คิวเรียกตรวจเข้าห้องตรวจนานมากตอนนี้หมอเขาก็เลย เจาะคอเรานะคะ แล้วเขาก็ เจาะคอแล้วเขาก็ จะเอาไปตรวจ ไอ้ห้องแลบนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทีนี้หมอหมอที่เขาเจาะคอไปนะเขาบอกว่า ลักษณะดูแล้ว มันไม่ใช่ก้อน ที่เป็นแบบ เสี่ยงว่าเป็นอันตรายนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นเนื้อเนื้อร้ายหรือเป็นอะไรมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเขาบอกว่ามันก้อนไอเนี้ยมันมันมีน้ำปนอยู่กับเนื้ออยู่ในก้อนเนี้ยนะคะแล้วก้อนนี้คือมันไป มันไปขึ้นอยู่ตรงบริเวณไทรอยด์ด้านขวานะคะพี่น้อง เอฟ ซี หมอเขาก็เลยเออว่าเจาะ คอนะคะเอาไปตรวจ ดู อีกรอบหนึ่งนะคะเผื่อมันมีพวกมะเร็งแฝงอยู่เนาะ ก็เลยถามกับหมอไปว่าอันนี้มันมันมันจะมันจะเป็นคอพอกไหมหมอบอกว่าไม่ใช่คอพอกนะคะ แล้วก็อ่าไม่ใช่ไอ้ต่อมทอน ไอ้อะไรนะต่อมน้ำเหลืองอักเสบเนาะตอนนี้ก็คือว่ามันจะ อ่าตีประเด็นไปตรงที่ว่า ถ้าอัลตราซาวด์ ดูแล้วนะคะเจาะเลือดดูแล้วนะคะไทรอยด์ก็ไม่ใช่เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ไทรอยด์นี่หมอบอกว่าตัดออกไปนะคะตัดไทรอยด์ออกไปนะคะตัดไอ้ต่อมน้ำเหลืองอักเสบตัดทิ้งไปนะคะคอพอกตัดทิ้งไปนะคะ แต่ตอนนี้คืออ่า อ่าให้ ประเมินว่าน่าจะเป็นอ่าก้อนซีสต์นะคะ ก้อนซีสต์นะคะอันดับแรกเลยนะคะเพราะว่าอ่า ถ้าจะเป็นไอ้พวก เนื้อร้ายนะคะเป็นไอ้ก้อนมะเร็งเนี่ยหมอบอกว่าตรงนี้มันไม่ได้เข้าข่ายเนาะเพราะว่าลักษณะก้อนมันไม่ใช่ก้อนเนื้อร้ายก้อนมะเร็งนะคะ ตอนนี้ให้ ชี้ชัดไปตรงที่ว่าน่าจะเป็นไอ้ก้อนซีสต์นะคะ ก็เราต้องรอผลตรวจอีกประมาณสามสัปดาห์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ประมาณวันที่สิบเก้า มิถุนาเดือนหน้านะคะไปฟังผลอีกรอบหนึ่งค่ะที่โรงพยาบาล ในตัวจังหวัดนะคะโรงพยาบาลบุรีรัมย์นะคะ ไปรอฟังผลกันอีกหนึ่งรอบนะคะเราก็ภาวนานะคะว่าเออขอให้มันเป็น ก้อนเนื้อที่ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะอย่าให้เป็นแบบเนื้อร้ายนะคะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเราเองก็รู้สึกแบบ อ่าไม่สบายใจเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าสมมติว่า เออมันเป็นไอ้ เป็นก้อนมะเร็งแบบนี้พี่น้อง เราก็มันก็ต้องแบบเออทำการรักษากันต่อ กันไปอีกนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ภาวนาว่าขอให้มันเป็นแบบไอ้ ก้อนที่ไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ถ้าเป็นซีสต์เป็นอะไรมันก็ยังพอผ่าออกได้อยู่ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะ นี่ก็ชุดพันคูณพันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ เลขไม่มาด้วยกันนะคะ การไม่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐสุดเลยเนาะพี่น้อง เอฟ ซี อย่าได้มีโรคมีภัยไข้เจ็บกันเลยดีกว่านะคะ เออเลขออกตรงกับวันอาทิตย์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี เราคิดว่าพรุ่งนี้ออกวันพรุ่งนี้นะคะอ่าไม่ได้ออกพรุ่งนี้เนาะเดือนนี้เดือนเดือนพฤษภาคมมันมีสามสิบเอ็ดวันเนาะเราก็คิดว่ามีสามสิบวันนะคะพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะเลขออกวันอาทิตย์ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ยังมีเวลาตัดสินใจกันอีกนะคะหนึ่งวันนะคะในวันพรุ่งนี้นะคะ อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี เลขออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะ อ่ะแนวทางเลขออกตรงกับวันอาทิตย์นะคะในเลขสิบสองคู่นะคะ ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูค่ะตัวที่เราตัดออกคือตัวที่เป็นมันติดดับนะคะพี่น้อง เอฟ ซี สอง เจ็ด แปด สาม สอง หก แล้วก็หก สามนะคะคือตัวที่ติดดับนะคะ แล้วก็อีกแปดคู่ไม่ติดดับนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ลองนำแปดคู่ที่เหลือนะคะเอาไปเสี่ยงโชคกันดูเนาะเพราะว่า อ่าสองงวดที่ผ่านมาเราก็ทำแบบนี้แหละค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ปรากฏว่า อ่าเข้าทั้งสองงวดนะคะ งวดที่เข้าศูนย์หกนะคะแล้วก็แปดเจ็ดนะคะเข้านะคะแล้วก็อันนี้งวดใหม่นะคะ ที่อ่างวดที่จะออกใหม่ล่าสุดนี้เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ลองเอาไปเป็นแนวทางกันดูนะคะ อ่ะคลิปนี้ก็ ฝากแนวทางกันไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจนุ้ยนับทรัพย์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นการเปิดการมองเห็นให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ